ก็สวัสดีนะครับ อ่า ก็อยู่กับผมเหมือนเดิม แน็ก Bad Day ทุกคนก็อาจจะยังจะไม่รู้จักกันนะ ตอนนี้ผมมีเพลงที่บอกว่า เออจะมีเพลงมาลง อ่า มาให้ฟัง อ่า ที่ผมเขียนมาก็สองเพลงสามเพลงแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส วันนี้อยู่กับเพื่อน ค้างกับเพื่อนก็ เออ มีโอกาสก็ขอ ใช้โอกาสนี้ร้องเพลง นะฮะ เพลงก็ยังไม่ตั้งชื่อเลยก็เขียนเขียนลองร้องไป ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อยาก จะเอามา อัปโหลดไว้ ใน YouTube นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่เธอ ให้ฉันยังเจอเธอนอนข้างกายและทุกคืนวันที่เรามีกัน อยากรู้เหมือนกันอีกนานเท่าไหร่ ถึงแม้วันคืนจะเปลี่ยนพ้นแต่ฉันยังทนยังคิดถึงเธอ ยังนอนละเมอยังฝันถึงเธอ ยังฟังเสียงเธอ ต่อจากนี้ไปภายในใจก็มีแค่เธอเสมอรักเธอ sexy girl จะอยู่ในใจของฉันและจะมีกันและกันเดินข้ามคืนและวันและฉันจะนอนกอดเธอนะทั้งคืน รักเธอมากเพียงใดเธอคงจะรู้ใช่ไหมหัวใจฉันคนนี้ก็มีแค่เธอเสมอในบางเวลาก็เพลอบางก็นอนละเมอในยามที่เธอห่างใจและไกลกัน วันนี้ลืมตาแต่ไม่มีเธอ มันเหงาเหลือเกินเมื่อเธอไม่อยู่ทั้งทั้งที่ใจฉันเองก็รู้ แต่ฉันไม่รู้ต้องทำเช่นไร ถึงแม้วันคืนจะผ่านพ้นแต่ฉันยังทนยังคิดถึงเธอ ยังนอนละเมออยากฝันถึงเธอ อยากฟังเสียงเธอ ต่อจากนี้ไปภายในใจก็มีแค่เธอเสมอรักเธอ sexy girl จะอยู่ในใจของฉันและจะมีกันและกันเดินข้ามคืนและวันและฉันจะนอนกอดเธอนะทั้งคืน รักเธอมากเพียงใดเธอคงจะรู้ใช่ไหมหัวใจฉันคนนี้ก็มีแค่เธอเสมอในบางเวลาก็เพลอ บางก็นอนละเมอในยามที่เธอห่างใจและไกลกั น ตั้งแต่เมื่อฉันได้พบเจอเธอ มันทำให้หัวใจสั่นหวั่นไหวเมื่อได้เจอ เมื่อได้รู้ความจริงไป เมื่อได้รู้ความในใจ จากนี้ไปไม่มีเธอคงอยู่ไม่ได้ไม่มีเธอยังคงคิดถึงเธออยู่ คิดถึงเพียงแต่เธอ ยังรักเธอคนเดียว นี้ไปภายในใจก็มีแค่เธอเสมอรักเธอสิ่งที่เธอจะอยู่ในใจของฉันและจะมีกันและกัน เดินข้ามคืนและวันและฉันจะนอนกอดเธอนะทั้งคืน รักเธอมากเพียงใดเธอคงจะรู้ใช่ไหมหัวใจฉันคนนี้ก็มีแค่เธอเสมอในบางเวลาก็เพลอบางก็นอนละเมอในยามที่เธอห่างใจและไกลกันจนตาย ก็มีแค่เท่านี้นะ <laughs> วันนี้หลังจากผมร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มีอะไรสนุกๆให้ดู นี่ ดูนี่ซะก่อน เนี่ยครับ เขามีชื่อว่าเจมส์ไฟเบอร์ครับ ฉายาจอมขี้เซาครับผม ไม่มีอะไรที่ทำให้เขาตื่นได้อะถ้าเขาได้นอนหลับแล้ว <laughs> ก็ ผมก็ฝากของเอ่อฝากฝากเพลงนี้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอัพลงเพลงใหม่ให้ฟัง แน็ก Bad Day จำไว้ บ๊ายบาย